ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางเลขออมสินของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกเจ็ด แนวทางเลขออมสินงวดนี้วิ่งรูดสี่กับแปด ฟันแปด เจาะแปดสอง แปดห้า แปดเจ็ด สี่สอง และสี่หก เน้นอัด แปดศูนย์ ชุดสามตัว ห้า ศูนย์ แปด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ